สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบูมิก็มานอกสถานที่ค่ะ เป็นเทป SCM เฉพาะกิจนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้รับกระแสตอบรับจากผู้เล่นเยอะมาก และก็จะมีอีกหนึ่งท่านที่ได้รับกระแสดีมาก เป็นบุรุษนิรนามก็ว่าได้นะคะ เป็นบุรุษที่ชาว SCM เนี่ย Soccer Manager Online ของเราเนี่ยให้ เขาเรียกว่าเหมือนชาบูชาบูไปเลยนะคะ ยกให้เป็นพ่อหมอแห่งวงการฟุตบอล SCM ค่ะ เอาล่ะ ไม่รอช้าวันนี้เราไปพบกับพ่อหมอเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างต้องเดี๋ยวต้องถามก่อน
ครับ
พ่อหมอเนี่ย เป็นมายังไงจนถึงมาทำนายอะไรผลบอลในเกมของเรา
อ๋อก็ตอนแรกก็เป็นผู้เล่นธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็เห็นว่าตัวเกมมีให้แบบว่าทายผลกันเพื่อแบบ
อือฮึ อือฮึ
ช่วงแรกคือต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงแรกเนี่ยผู้เล่นใหม่ยังไม่มีเงินแบบเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่หาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนแรกช่วงแรกก็ทายกันก็แบบมีทายผิดเยอะทายถูกบ้างอะไรอย่างนี้ไปมาจนแบบเออผมเห็นว่าตรงเนี้ยก็แบบอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาทายกันด้วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีเห็นว่าตัวเองทายถูกบ่อยก็เลยแบบเออกลายเป็นพ่อหมอก็แบบโพสต์ให้ทุกคนเห็น
อือฮึ แสดงว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเหมือนแบบว่าเราก็เล่นของเราอยู่แล้ว
ใช่
เราก็มีการทายผลแล้วเอ้ยทายแล้วมันถูก
ครับ
แสดงว่าต้องมีหลักในการทายใช่ไหมเปิดเผยได้ไหมดูขนาดรูปลักษณะภายนอกวันนี้นะคะ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เต็มที่เนาะก่อนที่จะเข้ามาเล่นในตัวของเซิร์ฟเวอร์ SCM ของประเทศไทยเนี่ยค่ะ เคยรู้จักที่เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ของทางเยอรมันก่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับคือเข้ามาก็คือรู้จักที่ของประเทศไทยเลยครับ
อือฮึ แล้วในตัวของพ่อหมอเนี่ยหลงรักอะไรในตัวของ SCM คะ
ก็คือตอนแรกผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับแล้วก็เล่นพวกเกมเกมที่ปากกามาก่อนแล้วพอเห็นเกมนี้มารู้สึกว่าชอบมากครับเพราะว่ามันสนุกดีเล่นง่ายด้วยครับ
อืม แสดงว่าปกติเราเป็นคนเตะบอลหรือเปล่า
ครับเตะบอลอยู่แล้วครับ
เคยคิดจะเปิดเผยตัวตนจริงๆไหมว่าเราเป็นใครหรือว่ายังไงคือในตัวเกมเนี่ยใช้ชื่อเป็นพ่อหมอหรือว่าเป็นยังไงคะ
อ๋อในตัวเกมเนี่ยผมใช้ชื่อสโมสรว่า Robin CG ครับ
เอาละค่ะถ้าใครแข่งกับสโมสรนี้อยู่นะคะ นะระวังตัวไว้พ่อหมอ
ครับก็ add friend อะไรเข้ามาได้ครับมาแข่งได้จำลองไว้เสมอครับ
นอกจากจะปรึกษาปัญหาเรื่องการแข่งขันแล้วปรึกษาเรื่องอื่นได้ไหมคะ
ก็ได้ครับถ้าเกี่ยวกับพวกระบบตัวเกมอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อปรึกษาแบบเรื่องครอบครัวความรักนู่นนี่นั่นได้ไหม
อ๋อถ้าเรื่องนั้นคง
ผมมันไม่ไหวเลยสำหรับตัวเองนะคะหลังจากพ่อหมอได้เล่นมาแล้วเนี่ยประมาณ3-4เดือนที่เราเปิดเกมไปนะคะ
ครับ ครับ
คิดว่าเกมตัวนี้มันให้อะไรเราได้บ้าง
ก็อย่างน้อยก็เราก็ได้รู้ครับว่าเออมาแบบวางแผนอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักการจัดการ นะครับ
ค่ะที่นั่นเหรอ ตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้นหรือเปล่า
ก็ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ตื่นเต้นนิดนึงนะอยู่กับคนสวยก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดานะคะอะไรอย่างนี้อือฮึบอกนิดนึงได้ไหมแบบเทคนิคการทายผลแบบให้ถูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เทคนิคนิดนึงก็คือเราพยายามดูว่าคู่แข่งที่เราคู่ที่จะทายนะครับว่าผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงเราดูเรื่องสถิติไปก่อนนะครับ
ก็คือแสดงว่าใช้ข้อมูลจริงมาประกอบทั้งนั้น
ใช่ครับ
เนาะโอเคเอาล่ะเราก็สัมภาษณ์กันมานานแล้วอยากจะให้ทางพ่อหมอฝากอะไรถึง ชาว SCM ที่กำลังติดตามผลงานพ่อหมออยู่แล้วก็แบบยกให้เป็นเทพแห่งการแบบทำนายผลบ้างอะไรอย่างงี้
ก็นะครับ เข้ามาที่ howtoplay.compgamer.com ทุกวันนะครับ
อืมแล้วยังไงคะคือเข้ามาต้องไปเล่นที่ไหนด้วย
เข้ามาก็ไปเล่น SM ที่ www.scm.in.th นะครับ
ช้าๆชัดๆอีกรอบนึงค่ะ
scm.in.th ครับ
อ่าฮะก็คือเข้ามาลองเล่นดูแล้วจะไม่ได้มาสัมผัสพ่อหมอตัวจริงว่าเขาทำนายเก่งแค่ไหนใช่ไหมเอาละค่ะก็เดี๋ยวยังไงวันนี้พามาให้ทุกท่านรู้จักพ่อหมอแห่งวงการ
ใช่ครับ
SCM แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามที่ SCM เทปเฉพาะกิจค่ะวันนี้บุ๋มแล้วก็พ่อหมอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
It's everything that I need. It's all the truth that I